G-View ถ้าไม่อยากให้คอมพิวเตอร์ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และนัก Overclocker เลือกใช้
สวัสดีครับ พบกับอิงที่ overclockzone.com นะครับ วันนี้อิงก็จะมารีวิว Mini-PC อีกตัวหนึ่งนะครับ ช่วงนี้กระแสมาแรงนะครับกับคอมพิวเตอร์ยุคใหม่ๆนี้ก็จะเป็น form factor แบบพวก Barebone Mini-PC กันแล้วนะครับเพราะว่าการใช้งาน LED TV LCD TV อะไรก็หลากหลายมากขึ้นนะครับ แต่ว่าข้อจำกัดของพวก Smart TV ก็ยังมีอยู่เยอะนะฮะไม่ว่าจะเป็นการต่อให้ดู YouTube ดู Netflix ดู Hulu อะไรได้นะครับ แต่ว่ามันใช้ยากครับ ต้องใช้รีโมทอะไรก็ แล้วแต่คนถนัดนะครับ แต่ผมเชื่อว่าทุกคนนะครับต้องถนัดการใช้งานคอมพิวเตอร์มากกว่านะฮะวันนี้จะมาจากทางค่าย MSI นะครับซึ่งโมเดลก็คือ CUBI นะครับ CUBI ก็ Cube นั่นแหละครับ Cube ก็รูปทรงสี่เหลี่ยมนะฮะก็มีหลายรุ่นนะครับสำหรับ CUBI ก็จะมีตั้งแต่รุ่นที่เราได้มาเป็นรุ่น Celeron นะครับแต่ว่ารุ่นแรงๆกว่านั้นก็มีนะครับเดี๋ยวดูใน description ว่าจะมีรุ่นไหนกันบ้างนะฮะเป็นยังไงพาไปดูครับสำหรับ Barebone Mini PC จากทาง MSI โมเดล CUBI นะครับก็มีสโลแกนว่า when you're small you have to be smart นะครับหรือว่าพูดกันเป็นภาษาไทย ถ้าคุณเล็กคุณต้องฉลาดนะครับ อันนี้ก็ไปตีความกันเอาเองนะฮะอันนี้ ก็ในส่วนของตัว Mini PC CUBI นะฮะดูขนาดนะครับ เทียบกับมือผมนะฮะผมเป็นคนมือค่อนข้างใหญ่แต่ว่าดูแล้วก็เล็กมากนะครับ อันนี้ก็วางซ่อนหลังทีวีอะไรก็ได้ไม่มีปัญหานะฮะหน้าตาของมันก็นอกจากมีรุ่นนี้ที่เป็นรูปคลื่นแบบนี้ แล้วก็มีรูระบายอากาศข้างบนแล้วนะครับ ก็จะมีรุ่นที่หน้าตาเรียบๆนะครับ แต่ก็มีหลายซีรีส์กันไปนะฮะสำหรับรุ่นที่เราได้มาวันนี้ก็เป็นแบบนี้นะฮะในส่วนของ I/O นะครับดูข้างหน้า มีรอบทิศนะครับอันนี้ I/O ก็จะมี USB 3 Super Speed นะครับอย่างที่เห็นเลย Label SS มาด้วยโดยที่พอร์ตนี้นะครับที่มีรูปสายฟ้าจะชาร์จเร็วกว่านะครับเอาไว้ชาร์จมือถือหรือว่าอะไรก็ได้นะครับตรงนี้จะมีไฟแสดงการทำงานสถานะในส่วนของพวก LED อย่างเช่น hard disk นะฮะตรงนี้ 3.5 นะครับต่อได้ทั้งหูฟังและไมโครโฟน ทางด้านข้างนะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าไม่มีอะไรนอกจาก Kensington Lock นะฮะสำหรับคนที่ใช้ที่บ้านแล้วกลัวเพื่อนมาบ้านจะแอบหิ้วขโมยไปนะครับ ก็ล็อกไว้ก็ดี ทางด้านหลังนะครับก็จะมีสายรับ power นะครับ AC in นะฮะตรงนี้ก็รับมาจากอะแดปเตอร์เดี๋ยวผมให้ดูอีกที ในส่วนของ VGA ก็มีมาเช่นกันนะครับ LAN นะครับ RJ45 Super Speed USB 3 นะฮะแล้วก็ HDMI แต่ว่า HDMI จะไม่ใช่ HDMI 2.0 นะครับ เพราะฉะนั้นการดูพวกการใช้ resolution 4K อาจจะไม่ถึงที่ 60 Hz นะครับ ถูกจำกัดที่ 30 Hz บริเวณนี้ ทางด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่มีอะไรนอกจากในส่วนของรูระบายอากาศ ปุ่ม power จะอยู่บริเวณด้านบนนะฮะ เฉียงๆแบบนี้ไฟสีส้มนะครับตัวนี้ ในส่วนของ Bundle นะครับ อันนี้ก็เป็น Product Line ใหม่ของทาง CUBI นะฮะเขาก็ไม่ได้ให้กล่องเรามาด้วยนะครับ แต่ Bundle ที่เขาให้มาก็จะมีตามนี้นะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเวอร์ชันที่ขายจะมีมากกว่านี้หรือเปล่า เริ่มกันที่ที่เห็นหน้ากล้องนะครับ ก็คือในส่วนของ AC/DC adapter นะฮะ ตรงนี้เป็นยี่ห้อ Delta นะครับ ถัดมาก็จะเป็นสายต่อไฟบ้านเข้าตัวอะแดปเตอร์นะครับ อันนี้ก็ทั้งสองอันนี้pattern เดียวกับตัวของโน้ตบุ๊กธรรมดานะฮะ แต่ว่าขนาดค่อนข้างเล็ก นอกจากนั้นยังมีอันนี้นะครับสำหรับคนที่ต้องการเพิ่ม storage เพิ่มเติมนะครับ ก็ต้องต่อหัว SATA แยกออกมานะฮะซึ่งทำยังไงเดี๋ยวผมต่อให้ดูดีกว่า ก็วิธีการเปิดออกมานะครับ ไม่ยากเราแค่ถอดน็อต4ตัวนะฮะน็อตก็เป็นน็อตยาวอย่างนี้อย่าทำหายนะครับ ไม่น่าจะมีน็อตทดแทนกันได้ ในส่วนของฝาปิดตรงนี้จะเป็นวัสดุอลูมิเนียมนะครับ ดูดีมีราคาเลย แต่ว่า4รูนี้นะครับ ก็เราสามารถเอาในส่วนของฮาร์ดดิสก์ขนาด 2.5 หรือว่า SSD อะไรก็ได้นะครับ มาใส่เพราะว่า storage ในตัวมันนั้นมีค่อนข้างน้อยนะฮะมีประมาณ 30 กิกนะครับ ก็ต้องเอา 2.5 มาใส่ตามน็อต4รูตรงนี้ ในส่วนของไส้ในนะครับของเจ้า CUBI นะฮะก็ดูไม่มีอะไรกันมากนะครับ วิธีการอัปเกรดแรมก็ง่ายดายนะครับ ใส่ได้อีกสล็อตหนึ่งนะฮะอย่างที่เห็นตรงนี้ ตอนนี้เราใส่มามีอยู่แค่2กิกนะครับ เป็นแรมจากทาง SK Hynix นะฮะตัวนี้ CL11 DDR3 นะครับ การ์ด LAN หรือว่าการ์ด Wireless จะอยู่ตรงนี้นะฮะ และต่อมาที่เห็นเมื่อกี้นะครับ ที่เราจะใส่ SSD หรือว่า Hard Disk 2.5 ทางด้านฝาบนนะครับ เราจำเป็นจะต้องเอาไอ้เจ้าที่ให้ดูเมื่อกี้นะฮะใส่ไปตรงช่องนี้นะครับ ใส่ด้านนี้แล้วกดให้มันล็อกให้แน่นนะฮะไม่มีอะไรมาก ไม่มีอะไรยากเย็นนะครับ อันนี้เราก็ต่อในส่วนของ 2.5 เสร็จแล้วเราก็ใส่ฝาปิดลงไปแค่นี้นะครับ ง่ายดายเลยถือว่าเป็นการอัปเกรดอะไรที่ไม่ยุ่งยากมากนะฮะ อันนี้นะครับสำหรับ MSI CUBI ตัวที่เราได้มานะครับก็จะเป็นในโมเดล Intel Celeron N3150 นะครับซึ่งเป็น Braswell นะครับกับ Socket 1170 BGA นะฮะ BGA นี่หมายความว่าก็ตัว CPU จะถูกบัตรกรีลงไปบนแผ่น PCB ของบอร์ดเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถเปลี่ยน CPU ได้ จะเลือกรุ่นอะไรก็เลือกที่ตัว CUBI เลยนะครับไม่สามารถเปลี่ยนได้ทีหลัง ส่วนไฟ V-Core ผมก็ตกใจนิดนึงว่ามันต่ำมากนะครับหมายความว่าตัวนี้น่าจะประหยัดไฟแน่นอน ในส่วนของ clock core speed นะครับก็จะวิ่งอยู่ที่ประมาณ 2,000 เมกะเฮิรตซ์นะฮะแต่ว่าถ้าเราไม่ได้ใช้งานมันก็สวิงตามspeed step ของเขานะฮะตรงนี้มีจำนวน core 4 core และ 4 thread นะฮะในส่วนของ Memory นะครับก็จะมี DDR3 นะครับอันนี้2 GB นะฮะโดยที่เป็นfrequency อยู่ที่ 800 หรือว่า RAM bus 1,600นะฮะแล้วก็อันนี้ cache latency 11 นะครับกราฟิกนะฮะดูจาก GPU Z ก็จะเป็น Intel HD Graphic หรือว่า Graphic on CPU นั่นแหละครับของตัว Celeron ตัวนี้นะฮะ 14 นาโนเมตรก็ clock อยู่ที่ 320 Memory อยู่ที่ 800 นะครับ อันนี้ก็อาจจะเล่นเกมอะไรไม่ได้มากนะฮะ เกมเล็กๆ น้อยๆ แบบ puzzle อะไรอย่างนี้น่าจะเล่นได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเกมพวก 3 มิติอาจจะมีปัญหานิดนึง สำหรับ storage ที่เขาให้มานะครับก็จะเป็น built-in SSD มาให้นะฮะโดยที่มีขนาด 30 กิกนะครับตรงนี้อย่างที่เห็นเลย เอาเป็นว่าคงใช้งานอะไรไม่ได้นะครับลง Windows ก็เกือบเต็มแล้ว แต่ว่า ไม่น่ามีปัญหา เพราะว่าเราก็น่าจะซื้อมาใส่ storage เพิ่มเติมกันอยู่แล้วนะครับหรือว่าถ้าเราไม่อยากใส่ SSD hard disk 2.5 ไว้ในตัว Mini PC CUBI ของเรา เราก็สามารถต่อเป็น SATA ออกมาใช้งานผ่านพวก USB หรือว่า SATA อะไรก็แล้วแต่นะครับเป็น external storage ไป สำหรับ operating system หรือว่าระบบปฏิบัติการที่ให้มานะครับจะเป็น Windows 10 Home Edition นะฮะ license แท้นะฮะตรงนี้ก็ไม่ต้องไป activate อะไรแล้วนะครับ ลงมากับเครื่องเสร็จเรียบร้อย แค่เราเปิดเครื่องครั้งแรกมาเขาจะให้ลงทะเบียน product เฉยๆ ซึ่งผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ แต่กดข้ามกันไปเป็น Windows 64 บิตนะครับ แต่ RAM ให้มา2 GB สามารถอัปเกรดได้นะฮะที่เหลือ 1.86 GB เพราะว่าอันนี้แชร์ไปในส่วนกราฟิก on CPU ด้วย ตอนนี้นะครับเราดูวิดีโอ 4K อยู่นะครับผ่าน YouTube ซึ่งอันนี้ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่ามันกินทรัพยากร CPU ค่อนข้างสูงนะฮะแต่ว่า CPU ของเราตัวนี้ตัว CUBI จะเป็นรุ่นถูกหรือว่ารุ่นล่างนั่นเองนะครับเราใช้ CPU โหลดที่ 100%เลยนะครับดู 4K อาจจะมีหน่วงบ้างนะฮะแต่ก็ยังพอดูได้อยู่นะครับเอาเป็นว่าถ้าอยากจะดู 4K ให้มี Cinematic Experience นะครับหรือว่าประสบการณ์การดูหนังที่ลื่นไหลนะฮะผมแนะนำเป็นตัว CUBI รุ่นที่สูงกว่านี้จะดีกว่า อันนี้นะครับตอนนี้จะเห็นตัวเลขการบริโภคพลังงานนะครับหน่วยเป็นวัตต์ก็ต้องขออภัยหน่อยนะฮะที่ตัวนี้เก่าไปนิดนึงหัวแปลงใช้กับอันของปกติเราไม่ได้นะครับต้องเอาอีกอันมาใช้ก็ ในส่วนของการ full load นะครับตอนนี้เรา run ดูวิดีโอ 4K อยู่นะฮะ CPU วิ่งอยู่ 100% นะครับ Memory กินไป 89% นะฮะ ก็ตัว Storage ก็วิ่งอยู่ประมาณ 50%ด้วยเช่นกันนะฮะจะเห็นว่า full load แล้วนะครับเนี่ย การบริโภคพลังงานอยู่แค่ 15 วัตต์ 14 วัตต์เท่านั้นนะฮะประหยัดไฟกว่าหลอดไฟที่บ้านอีกนะฮะเนี่ยต่อมาเดี๋ยวดู idle กัน ในส่วนของ idle นะครับตรงนี้เราไม่ได้เปิดโปรแกรมอะไรนะฮะแต่ว่า idle ในที่นี้ก็ต้องขอแจ้งกันนิดนึงว่า CPU Celeron นั้นก็ ไม่มีทาง idle ที่ 1% 0% นะครับต่อให้เราเปิดทิ้งไว้เฉยๆแค่ Task Manager นะครับก็วิ่งอยู่ที่ 20% 40% บ้างนะครับแต่ผมขอถือนี้เป็น idle แล้วกัน ก็อย่างที่เห็นนะครับอยู่ที่ประมาณ 11-12 วัตต์นะครับตรงนี้ซึ่งต่างกับ Full Load ไม่มาก ถือว่าเป็นคอมพิวเตอร์ที่ประหยัดพลังงานมากๆเลยตัวนี้ CUBI PC ซึ่งเป็น Barebone Mini PC จากทาง MSI นะครับก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะครับตัวนี้ก็ขนาดค่อนข้างเล็กมาก ฟังก์ชันการใช้งานก็ครบครันนะครับเอาเป็นว่าสำหรับสเปค Celeron ตัวนี้ซื้อมาใช้งานทั่วๆไปนะครับเล่นเน็ตเล่น Facebook หรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคนะฮะแต่ว่าในเรื่องของการดูวิดีโอ resolution 4K หรือว่า 140p 2K ขึ้นไปนะฮะอันนี้ก็อาจจะมีหน่วงอยู่บ้างนะครับเพราะว่าการทำงานของ CPU นั้น Full Load เต็ม 100% นะฮะแนะนำว่าลองดู CUBI รุ่นที่สูงกว่านี้จะดีกว่านะครับแต่ว่าข้อดีของมันนะฮะตัวนี้ ใช้งานง่ายๆ เอาไว้เปิดสไลด์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าการบริโภคพลังงานของเขานั้นเจ๋งมากนะครับ จะเห็นว่าประหยัดไฟกว่าหลอดไฟบ้านอีกนะฮะ อันนี้ถึงแม้ว่าจะ full load แล้วก็ตาม เรื่องเสียงและความร้อนนะครับ ไม่มีครับ อันนี้เสียงผมไม่ได้ยินเลยสักนิดเดียวนะครับ ความร้อนที่ปล่อยออกมาก็ลองอังๆรอบๆตัวแล้วนะครับ ก็ยังไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องถือว่าเป็นข้อชมไปนะครับสำหรับ Product ตัวนี้ยังไงต้องขอบคุณทางบริษัท MSI ประเทศไทยด้วยนะครับ ที่จะส่ง CUBI มาให้ทดสอบ ยังไงวันนี้อิงและทีมงาน OverclockZone ก็ต้องขอลาเพื่อนไปก่อน พบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีครับ